วิ่งคุมโซนกับวิ่งคุมเพซแบบไหนดีกว่ากัน แล้วเราควรจะฝึกซ้อมแบบไหนนะครับ วันนี้นะครับมีภารกิจ จะมาวิ่งนะครับ เพื่อ ที่จะเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างการวิ่งคุมโซน แล้วก็วิ่งคุมเพซนะครับ ระหว่าง2อย่างนี้แบบไหนดีกว่ากัน แล้วก็ สองแบบนี้ในขณะที่เราวิ่ง รู้สึกยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยว วันแรกวันนี้จะเป็นการวิ่งคุมโซนนะครับ โดยวันนี้ผมจะวิ่งคุมโซน2นะครับ10 กิโลนะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับ จะมาวิ่งคุมเพซอีก10 กิโลนะครับ แล้วก็จะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าข้อมูลที่ได้มีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้าง แล้วก็สามารถเอาไป ใช้ในการซ้อมอย่างไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผม
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do
วอร์มก่อนนิดนึง
of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath.
วันนี้ก็อากาศ ช่วงกลางวันร้อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ เกือบจะ6 โมงแล้วก็เริ่มเย็นแล้ว อากาศก็ไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่ พอได้อยู่ เดี๋ยวเรา เตรียมพร้อมแล้วไปเลยนะครับ
Figure out what you like and find your limits. Don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my
โอเค เข้าโซน2แล้ว ต่อไปก็รักษาระดับ heart rate ไว้ ในช่วงโซน2ลืมดูนาฬิกา หลุดไปโซน3นิดนึง ต้องผ่อนลงมา ปลายโซน2 168 ครั้งต่อนาที ห่างเกิน ของผมนะโซน2
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care.
ไปต่อครับยังไม่ถึง1 โลเลยนะตอนนี้
Once against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can Say that I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine.
ตอนผมซ้อมปกติก็ จะซ้อมที่ประมาณโซน3นะวิ่งสบายสุด แต่วันนี้มาทำโซน2ก็ต้อง ช้าๆหน่อย
I make it look like I'm losing.
feel แรก กับความรู้สึก เมื่อยน่องนะ เมื่อยขานะ วิ่งช้าๆแบบนี้ โอเค เดี๋ยวไปกันต่ออีก5 โลครับผม โอเค ครบ10 โลแล้วนะครับ ตอนนี้ ภารกิจในวันนี้ ก็ ผ่านไป สำหรับการวิ่งคุมโซน2นะครับ วันพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมจะมาทำอีกหนึ่งภารกิจก็คือการวิ่ง คุมเพจที่ผม จะเลือกวิ่งก็คือ เพจ540นะเป็นเพจที่ ช่วงออกตัวของวันเนี้ย ช่วงแรกๆนะครับจะอยู่ที่ประมาณเนี้ยก็เลยเลือกตัวนี้ แล้ว เดี๋ยว พรุ่งนี้มาดูว่า จะเป็นยังไงนะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละความรู้สึกหลังวิ่งคุมโซนนะครับก็ สำหรับหัวใจนี่สบายมาก เพราะว่าโซน2ไง แต่ว่ากล้ามเนื้อเนี่ย เมื่อยมากนะเพราะว่าผมไม่ใช้โซนนี้ในการซ้อมแล้วกัน โซนที่ผมวิ่งประจำจะเป็นโซน3ขึ้นไปนะครับ ก็ความรู้สึกในการวิ่งมันจะรู้สึกว่า มันไหลลื่นกว่านี้ กล้ามเนื้อนะครับมันไม่เมื่อยกล้ามเนื้อ แล้วก็หัวใจก็โอเคไหวแหละโซน3ของผมนะ แต่ว่า พอมาโซน2ปุ๊บหัวใจก็ได้แหละแต่ว่า จะเร่งนิดเร่งหน่อยก็ หัวใจก็จะหลุดไปโซน3นะครับก็เลยต้องผ่อนลงมาพอผ่อนลงมาก็ ทำให้ได้ feel อีก feel หนึ่งก็คือกล้ามเนื้อนี่เมื่อยมากครับก็ เดี๋ยวค่อยมา สรุปหลังจากวิ่งทั้งสองแบบแล้วกันเอาประมาณนี้ก่อนวันนี้เดี๋ยว กลับบ้านแล้ว ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้มาทำภารกิจที่2นะครับก็คือการวิ่งคุม pace นะครับผมวันนี้จะ คุมที่ pace 5.40 นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับวันนี้โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับผม พร้อมแล้ว 3 2 1โอ้ย โลแรก ผิดพลาดไปเยอะ โลแรกวิ่งไป 5.20 นะ ต้องผ่อนลงมาหน่อย กิโลที่2นะครับ 5.37 ก็ คลาดเคลื่อนประมาณเท่านี้ถือว่าโอเคนะครับ ไปกันต่อ2โลแรกผ่านไปนะครับหัวใจเริ่ม มาอยู่ที่โซน3ต้นๆละ โซน2ปลายๆโซน3ต้นๆแล้วนะครับ ผ่านไปครึ่งทาง5โลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ วิ่งอยู่ประมาณ540บวกลบนิดนึง บวกลบไม่เกิน5นะครับ170ครั้งต่อนาที อีก5โลนะครับ ไม่ต้องกินน้ำ วิ่งต่อเนื่องจนครบ10โลเลย8โลแล้วเหลืออีก2โลนะครับตอนนี้หัวใจขึ้นมาอยู่โซน4ไม่ลงไปโซน3แล้ว ไม่ลงไปโซน3แล้วนะครับโซน4ต้นๆนะครับ ก็ อีกแค่2โล ไปต่อ10เมตรสุดท้าย โอเค ครบแล้ว ครบแล้วนะครับ10โลคุมเพซ 5.40 ไม่เป๊ะนะมีบวกลบนิดนึง โลสุดท้ายนี่ 5.40 พอดี ก็ ความรู้สึกหลังวิ่งนะครับ กล้ามเนื้อ เมื่อย รู้สึกได้ฝืน หัวใจก็เหมือนกันนะครับ รู้สึก ไม่สบายนะวันนี้ เหนื่อยขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยว มาดูกราฟ ความเร็วเพซที่วิ่งแล้วก็หัวใจ ในการวิ่งแต่ละแบบนะครับ ว่ามันส่งผลกับ ร่างกายเราอย่างไรแล้วก็ เราจะเอามาใช้กับการซ้อมได้ อย่างไรบ้างในสถานการณ์ใดบ้าง ที่เหมาะสมที่สุด นะครับผมโอเควันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ สรุปผลวิ่งคุมโซนกับวิ่งคุมเพซแบบไหนดีกว่ากันนะครับคำตอบก็คือ ดีทั้ง2อย่างนะครับ แต่ว่าเราจะเลือกใช้ การซ้อมแบบไหนที่จะเหมาะกับตัวเรา เราต้องรู้ว่าเป้าหมายในการวิ่งของเราคืออะไรนะครับ ก่อนที่จะเลือกวิธีการฝึกนะครับผมก็ในการวิ่งคุมโซนนะครับ ความเหนื่อยของเราจะคงที่แต่ว่าความเร็วจะลดลงนะครับ เรื่อยๆนะครับ แต่ในการวิ่งคุมเพซนะครับ ความเร็วในการวิ่งคงที่นะครับ แต่ว่าความเหนื่อยของหัวใจเนี่ยจะทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ ก็ใช้การวิ่งคุมโซน 2 นะครับ เพราะว่า เราไม่ต้องการให้เหนื่อยมากนะครับ ก็ใช้การคุมโซนแบบ ให้หัวใจเหนื่อยคงที่นะครับผม แต่สำหรับนักกีฬาหรือว่าคนที่อยากพัฒนาตัวเองพัฒนาความเร็วนะครับ ก็การวิ่งคุมเพซเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากกว่านะครับ แต่ว่าทั้งสองอย่างนะครับก็ ในการฝึกนะครับก็ต้องฝึกทั้งสองอย่าง แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ตัวไหนในการฝึกในช่วงเวลาไหนนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราพัฒนาได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะฝึกยังไงดีนะครับ ขออนุญาตขายคอร์สนะครับผมสำหรับ คอร์สวิ่งออนไลน์นะครับ แล้วก็มีแบบเจอตัวด้วยนะครับ ของผมโค้ชก้องนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถ พิมพ์คำว่าสนใจไว้ข้างล่าง หรือว่าจะทัก inbox เข้ามาหาผมได้เลยนะครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ